เก็บพริกก่อนพี่น้องเพื่อนๆ เก็บพริก เก็บพริก พริกสุกหลายพี่น้องเอ้ย นี่เก็บพริกก่อนจ้ะ เอาเห็นบ่ ท่ามกลางแสงแดดเด้อจ้ะเด้อ แดดฮ้อน ฮ้อนแต่เช้าเลย มันสิแล้วบ่ได้พี่น้องเอ้ย พริก คนเก็บบ่หลายพุ้น หน่วยเป็นแดงๆ อยู่ นี่ทั้งสองขอกาก อยู่เทิงก็มีเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่คนเก็บมีเท่านี้พี่น้องเพื่อนๆ เลย คนมาย่อมมาแย่มสี่ห้าคน เฮ้ย ทั้งเลย โอ้ย แดดก็แดดจ้ะ เขาไปถอดยอดข้าวโพดพี่น้องเพื่อนๆ แต่ว่าคนเก็บบ่หลาย เก็บพริกได้เท่านี้ หน่วยพริกหน่วยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ ดกๆ เลยจ้ะ พริกก็มีราคาจ้ะเพื่อนๆ พริกสิกุดังโครกโครกเลยนะจ๊ะ ต้นน้อยๆ เพิ่นก็จะมีหน่วยอยู่นี่ นี่หน่วยสุกว่าซั่น เอาแต่หน่วยสุกๆ มันพี่น้อง มีหน่วยสุกกับหน่วยห่าม สุกแดงดีนะจ๊ะเนาะ นี่ อันถือพริกหลงกับบ่อันนี้เนี่ย นี่หน่วยห่ามเพิ่นเอาอยู่ นี่ เก็บบักพริกก็บ่เร็วหรอกจ้ะเพื่อนๆ หากมาเก็บมารับจ้างเพิ่น เก็บพริก เก็บพริก เมื่อยเฮาก็เซาเนาะพี่น้อง ฮู้จักความเลยตัว นี่ต้นหมาก ต้นพริกแห้งแต่ดกแห้ง เอาให้เห็นภาพบรรยากาศส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ สวัสดีค่ะ